ครอบครัวหนึ่ง มีลูกชายชื่อเจี๊ยบ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นทำอะไร ชักช้าและค่อนข้างขี้เกียจ ทุกเช้าเมื่อแม่เรียกให้ตื่นไปโรงเรียน เจี๊ยบจะงัวเงียบอกว่า ขออีก1 นาทีครับแม่ พอลงมาข้างล่าง แทนที่จะรีบกินข้าวเช้า ก็ไปเปิดโทรทัศน์นั่งดูการ์ตูน พอแม่เรียกให้มากินข้าว ก็บอกว่า เดี๋ยวแม่ขออีก1 นาที จนแม่เอ่ยปากว่าจะทำโทษนั่นแหละ เจี๊ยบถึงมานั่งที่โต๊ะกินข้าว คอยดูเถอะเจี๊ยบ พ่อซึ่งมองลูกชายคนเดียวอย่างระอาพูดขึ้น สักวันแกจะต้องเจอเรื่องที่แม้แต่1 นาทีก็ให้ไม่ได้ ถ้าถึงวันนั้นแล้วแกจะรู้สึก การขอเวลา1 นาทีทำให้เจี๊ยบไปโรงเรียนสายทุกๆวัน และการทำโทษให้วิ่งรอบสนามก็ไม่ได้ทำให้เจี๊ยบจดจำเลยแม้แต่น้อย เขากล้าต่อรองเวลาแม้กระทั่งกับครู ไปเข้าห้องเรียนได้แล้วเจี๊ยบ ครูร้องเตือนเมื่อเห็นเจี๊ยบยังเดินเอ้อระเหยลอยชายอยู่หน้าห้อง ทั้งๆที่ออดเข้าเรียนดังไปพักหนึ่งแล้ว ขออีก1 นาทีครับครู เจี๊ยบบอกโดยไม่ทุกข์ร้อน วันหนึ่งเป็นวันหยุด แม่บอกเจี๊ยบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าจะไปเยี่ยมยายที่บ้านสวน เจี๊ยบชอบบ้านสวนของยายจึงขอตามแม่ไปด้วย แต่พอรุ่งเช้า เจี๊ยบก็ตื่นสาย ไม่ว่าแม่จะขึ้นไปปลุกกี่ครั้ง เจี๊ยบก็พูดว่า ขออีก1 นาที ขออีก1 นาที จนในที่สุด แม่ก็ตัดสินใจไปบ้านสวนของยายคนเดียว เพราะถ้าช้ากว่านั้นจะหารถโดยสารไปได้ยาก สักพักเจี๊ยบก็เดินงัวเงียลงมาจากห้องนอน ไม่เห็นแม่อยู่ในบ้านจึงถามพ่อว่า แม่ล่ะครับพ่อ แม่ไปบ้านยายแล้ว พ่อบอก อ้าว ทำไมไม่รอผม เจี๊ยบร้อง เขาอยากไปบ้านสวนของยายมาก
แม่รอแกจนรอไม่ได้อีกแล้ว รู้หรือเปล่าว่าแค่1 นาทีที่แกขอ ก็ทำให้แม่ตกรถได้ นี่ยังไม่รู้เลยว่าแม่จะได้นั่งรถอะไรไป ถ้าโชคดีก็ได้ไปสายรถประจำ แต่ถ้าไปไม่ทันก็ต้องขึ้นรถที่วิ่งเป็นทางผ่าน แล้วรถสายนั้นน่ะขับอันตรายจะตายชัก
พ่อบ่นเจี๊ยบด้วยความเป็นห่วงแม่
แหม มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกพ่อ
เจี๊ยบบอก ผ่านไป1 ชั่วโมงขณะที่เจี๊ยบกำลังอาบน้ำอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงพ่อร้องเอะอะอยู่ชั้นล่าง จึงรีบวิ่งลงมาดู หน้าของพ่อซีดราวกับกระดาษ
รถที่แม่นั่งประสบอุบัติเหตุ แม่อาการสาหัส เราต้องไปที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
พ่อพูดเสียงสั่น เจี๊ยบตกใจหน้าซีดตามพ่อไปอีกคน เขารีบไปหาแม่ โดยไม่มีคำว่าขออีก1 นาทีเหมือนเช่นทุกครั้ง ทันทีที่สองพ่อลูกไปถึงโรงพยาบาล ก็ช่วยกันตามหาแม่ ในห้องฉุกเฉิน แล้วก็พบว่าแม่ นอนนิ่งอยู่ที่เตียง เลือดสีแดงไหลอาบอยู่เต็มหน้าแม่ แล้วคุณหมอก็กำลังจะผ่าตัดแม่ แม่ แม่ เจี๊ยบร้องเรียกแม่เสียงดังลั่น น้ำตาเอ่อล้นทะลัก พยาบาลคนหนึ่งหันมาบอกพ่อของเจี๊ยบว่า
ภรรยาของคุณต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน เธอเสียเลือดไปมากจากอุบัติเหตุครั้งนี้ เดี๋ยวครับ ได้โปรด ได้โปรดให้ผมได้พบกับหน้าแม่ ให้ผมอยู่กับแม่สัก1 นาที ได้โปรดให้ผมได้บอกแม่ว่าผมรักแม่ ให้ผมได้กอดแม่อีกสักครั้งเถอะครับ
เจี๊ยบร้องอ้อนวอนอย่างน่าเวทนา เจี๊ยบมารู้อีกทีในภายหลังว่า รถคันที่แม่นั่งไปประสบอุบัติเหตุนั้นไม่ใช่รถเมล์สายประจำที่ไปบ้านยาย แต่เป็นรถสองแถวที่ขับโดยคนขับที่ขาดความรับผิดชอบ คนคนนั้นอยากได้เงินมากๆ แต่ไม่สนใจความปลอดภัยของผู้โดยสาร แม่ของเจี๊ยบมาคนสุดท้าย ซึ่งต้องนั่งเบียดอยู่นอกสุด และกระเด็นออกไปไกลเมื่อรถประสบอุบัติเหตุ พ่อโกรธคนขับรถมาก บอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แต่เจี๊ยบไม่โกรธคนขับรถเลย เขาโกรธและเกลียดตัวเอง เพิ่งเข้าใจว่าเวลา1 นาทีที่เขาเคยขออย่างพร่ำเพรื่อนั้น มีค่ามากมายเพียงไร เพราะ1 นาทีที่ได้มาในวันนี้ ต้องแลกกับเวลา แทบจะทั้งหมดในชีวิตของแม่ ถ้าเจี๊ยบตื่นทันที่แม่เรียก ถ้าเขาไม่ขอแค่1 นาที เพื่อให้ได้นอนต่อ แม่ก็คงไม่ตกรถประจำทาง จนต้องไปนั่งรถปีศาจคันนั้น แต่ก็ยังมีโชคดีที่เกิดขึ้นกับเจี๊ยบ คือแม่ ที่ยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสให้เจี๊ยบได้แก้ตัว แต่ทุกคนก็ใช่ว่าจะโชคดีแบบเจี๊ยบเสมอไป คุณลองเงยหน้ามองเข็มวินาทีอันเล็กๆที่เดินอยู่ในนาฬิกานั่นสิ นั่นแหละ คือเวลาในชีวิตของเรา เมื่อคุณคิดว่าเดี๋ยวขอเวลาอีกหน่อย หรือเดี๋ยวเอาไว้วันหลัง รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังสูญเสียสิ่งดีๆในชีวิตไปมากมาย คนที่ตื่นตั้งแต่เช้ามาทำงาน ย่อมทำงานได้มากกว่าคนที่นอนตื่นสายอย่างไม่ต้องสงสัย เด็กที่ทำการบ้านเสร็จมาจากที่โรงเรียน ก็จะได้วิ่งเล่นในตอนเย็นๆกับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่ คนที่รู้คุณค่าของเวลามักได้เปรียบคนอื่น และเสียสิ่งดีๆในชีวิตไปน้อยมาก แน่นอนว่าชีวิตของคนแบบนี้ย่อมเต็มไปด้วยความสุขสมหวัง เข็มวินาทีเดินเร็วกว่าจังหวะการหายใจเสียอีก ชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้น มักมีอะไรเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นได้ตลอด และบางทีก็เกิดขึ้นเร็วเสียจนตั้งตัวไม่ทัน เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเลยว่า พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่ถ้าวันนี้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่พูดว่า เดี๋ยว และใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไม่กลัวที่จะรับมือกับมัน และไม่ต้องตั้งคำถามที่ไร้ประโยชน์ในภายหลังว่า เมื่อวานเรามัวทำอะไรอยู่